เฮ้เฮ้สวัสดีทุกท่านนะคะ ขณะนี้ อาจจะเป็นวิวที่แปลกตาสักหน่อยนะคะ เพราะว่า JamieJamaree อยู่ที่ ห้องน้ำที่มหาวิทยาลัยนะคะ อาจจะแปลกใจนิดนึง ฮัลโหล ว่าทำไมถึงมาอยู่ที่ห้องน้ำนะคะ ก็เพราะว่าอยากจะนำเสนอ เพราะห้องน้ำที่นี่ อาจจะผิดวิถี เอ่อ ห้องน้ำของที่ประเทศอื่นอยู่สักหน่อยนึงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะต่างมากๆกับประเทศเรา เพราะว่าห้องน้ำสาธารณะที่นี่ไม่ว่าจะเป็นที่ห้างร้านหรือว่า เอ่อ สถานีรถไฟ เอ่อ มหาวิทยาลัยนะคะ เขาจะไม่แยกห้องน้ำชายหญิง คือจะอยู่รวมกัน เอ่อ อาจจะด้วยคำว่า free sex unisex อะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศนี้ก็ได้ทำให้เขาไม่ค่อยจะแยกห้องน้ำนะคะ แล้วทีนี้ถามว่าทำไมเขาถึงทำได้ เพราะว่า เอ่อ อาจจะด้วยความไม่ค่อยสนใจกันและกัน เหมือนกับว่าแบบฉันไม่แคร์เธอ เธอเข้าห้องน้ำก็เรื่องของเธออะไรอย่างเงี้ย ทำให้เขาสามารถทำห้องน้ำแบบนี้ได้ แต่อาจจะสำหรับคนไทยบางคนอาจจะแบบรู้สึกแบบแปลกๆสักหน่อยเวลามาใช้ห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็เราก็จะไม่ให้ดูห้องน้ำอะไรมากมายหรอกเนาะ เพราะว่า มันก็เหมือนเหมือนกับห้องน้ำทั่วๆไปแหละ เอ่อ คือเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะให้ดูว่าคิดว่ามันสำคัญก็คือ การที่ ห้องน้ำ เอ่อ ที่แต่ละห้องจะมีอ่างล้างมือ แล้วก็ กระจกอยู่ในห้องนั้นเสร็จสรรพเลย ก็คือถ้าเกิดคุณเข้าห้องน้ำใช่ป่ะ คุณก็ สามารถที่จะ โอเค เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อย ส่งสำรวจความเรียบร้อยให้ เสร็จก่อนที่คุณจะออกมาข้างนอกได้ แต่อย่างไรก็ดี ข้างนอกตรงบริเวณ common area ก็จะมีอ่างล้างมืออีก เหมือนกัน อ่า แล้วเมื่อกี้ก็ลืมให้ดูข้างนอกห้องน้ำนะคะ ว่าจะเป็นป้ายลักษณะยังไง ข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือ สัญลักษณ์ผู้ชายคู่ผู้หญิงเลยนะจ๊ะ
โอเคเบรก เอ่อ ความน่ากลัวของห้องน้ำมาเป็นชมวิวดูดอกไม้นิดนึงนะคะ ระหว่างนี้ก็จะเล่าเรื่องห้องน้ำไปด้วย ก็คือว่า มันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับการใช้ห้องน้ำ ที่ เอ่อ หากใครได้มีโอกาสไปนะคะ ที่ปารีสที่ข้างๆโบสถ์นอเทอร์ดัมนะคะ ก็คือห้องน้ำที่นั่นเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนตู้ห้องน้ำเคลื่อนที่แต่จริงๆมันก็ไม่เคลื่อนที่หรอก มันก็คือตั้งอยู่ตรงนั้นแหละ เยื้องๆกับโบสถ์ เป็นห้องน้ำอัตโนมัติที่เมื่อคุณก้าวออกมาจากห้องน้ำแล้ว มันถึงจะทำการ flush อ่า ชำระชักโครกให้คุณนะคะ แหมฟังดูมันก็ดูดีเนาะ แต่ในทางปฏิบัติลองนึกดูนะว่าแบบ คุณออกมาแล้วคือมีคนต่อแถวอยู่ข้างนอกอะ รอจะเข้าห้องน้ำต่อจากคุณแล้วต่างชาติต่างภาษา เราพูดภาษาอังกฤษไปบางทีเขาก็เป็นคนชาติไหนก็ไม่รู้เขาไม่เข้าใจเราใช่ปะ เราออกมาเขาก็เดินเข้าไปต่อเลยโดยที่ ไม่รู้ว่าจะต้องไปพบเจออะไรบ้างนะคะ ก็ เอ่อ ยังดีที่ครานั้นนะคะ ไม่ได้เป็นการเอ่อ อุจจาตามากนักนะคะ คุณลุงแกก็เดินเข้าไปแล้วแกก็แบบ ยังไม่ทันจะทำธุระแกก็คงพอจะเข้าใจอะไรได้ แกก็เดินออกมาอย่าง เรียบร้อยแล้วมาบอกเอิ่มแฟนแกที่อยู่ข้างนอกนะคะ ว่าอะไรเป็นอะไร ทีนี้ก็เลยจะบอกว่าถ้าใครจะไปเที่ยวนอตเตอร์ดัมนะคะ ก็คืออาจจะหนีเพื่อนไปเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ ให้เขารออยู่ข้างนอก เพื่อจะได้คอยกันคนไม่ให้เดินเข้าไปต่อทันทีนะคะ เพราะแบบ บางทีฝรั่งบางชาติเขาก็ไม่เข้าใจอย่างมากเลย ต่อให้เราใช้ภาษามือเขาก็ไม่เก็ตอะนะ ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะ เพราะบางคนก็แบบไม่เซลไง แบบ เผื่อไปถ่ายหนังถ่ายหนังอะไรไว้แล้วนะคะ มีคนเข้าไปต่อทันที คุณอาจจะเกิดอาการ เขินอายได้นะคะ ก็ขอ เอ่อ แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย เฮโด